สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษมอบเงินเยียวยาน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลกุงอำเภอศิลาลาดค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องประชุมอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนายนพพงษ์พลาดิไซรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษมอบเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ตำบลกุงอำเภอศิลาลาดจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของอุทกภัยและสร้างขวัญกำลังใจ นายนพพงษ์พลาดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จังหวัดศรีสะเกษเกิดอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตำบล หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาล ยี่สิบห้า ชุมชน และสถานการณ์ได้คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังภัยสิ้นสุดในด้านการดำรงชีพ ด้านพืช ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ด้านบรรเทาสาธารณภัย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ